ไส้กรอกแหน่หมึกแหน่อ๋อ
ดี
เอา มาครับมากินกับไส้กรอกกับหมึกนี่แหละ
เอ้า
ซดร้อนๆไว้ก่อนแหละตอนนี้ฮะ
มันเป็นอะไร วันนี้ไม่กินแต่เปิด
มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวขออนุญาต แนะนำให้รู้จักกับหม่องเฮาสิมากินครับ ใส่ซีมีเกี๊ยวครับ เพราะว่าตั้งใจมากินบักคักละไป ตั้งใจมากินบักคักเลยนี่ ใส่ซีมีเกี๊ยวนะครับ ปิด <laughs> ปิดครับผมโอเค ปิดอีหลี <laughs> ปิดครับใส่สีมีเกี๊ยวปิด มาเบิ่งสภาพ ไป เซเว่น เซเว่นตัวเนาะ
หาเงินครับ ไปหาเงิน
ไม่มีตังค์สดนะ
มา
เอาผมกล้ามโตแก่เลยครับ กล้ามไม่ดีเลย ใส่อี
ไม่ได้เป็นครับ อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ เอา
ป้าไม่ได้ ตัวก็แค่หมี
อ๋อมันอยู่ฝั่งนี้นี่นะ
แล้วเลย
เดี๋ยว
กิน
รสซุปเกาหลี กินพริก ภูเขาไฟปะนะมาป๊าดคือโพดแต่เนาะ
หมูสับ
กินอันเนี้ยบ่เคยกิน มันสิแซ่บบ่ <laughs>
เดี๋ยวอย่าง
เนี่ยผมบ่เข้าใจ ผมบ่เข้าใจเจ้าของเลยเป็นหยังคือ แนมหาแต่แนวเผ็ดๆแหม งึดหลาย
สงสัยอยากแสบดาก
อะไรครับเนี่ย พี่ต๋อมเลือกแล้วฮะหมูสับ เอ้า20 บาท เอ้า คือถูกแท้ ของใหญ่แท้
อืม
โอ้เอ้า
เอาไว้จะเปิดก็จะเปิด
<laughs> เดี๋ยวใจเติมอีกแล้วตอนนี้
นี่ยังเปล่า
ใส่เสื้อมาส่ง
อืม เข้าเลยดิ
ไปขึ้นดิ
อยาก
อันนี้ขึ้นดิ
<laughs> เจ้ากินยัง
ผมบ่รู้คือกันยังบ่เลือก รสยำหมูมะนาวตราคุกกิ้งทาวน์
ได้แล้วว่า มันมีเยอะแยะมันมีเยอะ
นั่นตัวเห็นเฮาบ่
จักสิกินอิหยัง
ใหญ่ ผมมาชิมเอา หมูสับแล้ว
มื้อนี้เลือกเป็นรสต้มยำกุ้ง น้ำข้นตราคุกกิ้งทาวน์ครับของเซเว่นครับ แต่ว่า ติดนิสัยผมนี่สิติดนิสัยว่า
ถ้าไปใส่น้ำร้อน
ผมติดนิสัยว่าสิเอาอั่น โจ๊กใส่นำนะครับโจ๊ก มันสิเข้ากันเดะครับ ใส่ละ โจ๊กอยู่ทางใดน้อ
อะไรนะ
โจ๊กอยู่ทางใด
นั่นเนี่ย
ขอบคุณครับ โจ๊กซองไหม
ด้านล่างเลย
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> แหน่ เอาโจ๊กอิหยังก็ได้ครับ โจ๊กหมู โจ๊กหมูใส่นำ ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาครับเคยกินตอนอยู่ม.1 ม.2อยู่ม.1นะครับถูกใจบักคักเลยก็เลยต้องเอาใส่นะครับ เป็นนิสัยประจำตัวแล้ว คันกินแบบนี้ต้องเอาโจ๊กใส่นำนะครับ
เปิดมันมี
พี่ต๋อมกินรสหมูสับ นะครับ อี เปรี้ยวกินรส ยำหมูมะนาว
หมูมะนาว
โอ้ กินยี่ห้อเดียวกันหมดเลยนะครับ
แต่ตอนนี้งานเข้าแล้ว
สปอนเซอร์ต้องเขาเลยสปอนเซอร์ต้องเขาเลย
สปอนเซอร์ต้องเขาเลยโฆษณาปะเนี่ย
แต่ตอนนี้งานเข้าแล้วแกะไม่ออก
ฮะ แกะไม่ออกเขาจะมีกรรไกรให้อยู่นะพี่
อยู่บนนี้
ไม่มีเหรอ
นี่แค่แค่นั้นก็ได้
อะไรครับเนี่ย โอ้
จัดระเบียบเลย จัดระเบียบ ชิบหายสอดงานออก
อะไร ขันผมมาเท่นี่เราทิมได้บอไปกินหนัง เอาไปกินว่า เอ้าของผมคือว่าเป็นตากินคือของอ้าย คือมีโล้นๆเลยเอ้า โล้นโพด
โอ้ย
ฮึ
ลวกมือเด้อ
มันโล้นโพดล่ะเว้ย
เอาไหม
ไม่ก็ดี56แล้วซื้ออยู่เซเว่น
แพงอยู่นะ แพงอยู่นะ
แพงแพงซื้อกินคือเก่านั่นแหละ
เอาแบบไหน
เพราะผมติด ผมกินจั่งซี้เดะ
ไอ้ยะ
ผสมมันเลย
ต้องไปสแกนสองอย่าง
แม่น
ไม่ชิบหาย
ต้องมาที่ตัวไว้
ครับ เอ้าช้อนมีช้อนอยู่ไส
นี่
บอกว่า
ช้อนอยู่ไส
แย่ละ เออเดี๋ยวไปคิดเงินเดี๋ยวเอารูปนี้ขวดออก
โอเค โอเคเนาะ
โอเค
โอ้ย
ไป
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
เออเดี๋ยว
โอ้แต่ไหน
เมื่อมาเขามาแถมสัตว์ เขามาแถมสัตว์สิปะ
ย้ำ
ไหน อยู่ในหัน
โอ้
ผม
โอ้เนาะ
กว่าไม่ใช่ทุก
หือ
ผมกว่าไม่ใช่ทุก
ช้อนใส่ถุงแล้วเนี่ยแบบว่าอย่าหามเอาเด้อมันมา โอ้เนาะ
มึงจะบาปยัง ถามมึงนี้
โอ้ยอหย่างอ๋อ
เงินเดือนหมอนอีก
เฮ็ดแหละ ไปครับไป
เงินเดือนหมอน ผมผ่อน
นะครับ ลืมสอนว่าเป็นหยัง เรามีน้ำบ่ฮึ ต้องเอาน้ำเด้ออ้าย โอ้ย อุ๊ยอ้ายหุ่นนั่นล่ะ
เนี่ย
สุกผมอะ
โอ้เหล
เนาะ
อันนี้นำเด้อ
ปะเอาละ
นี่แหละโทษอั่น ร้านอั่นไชสีหมี่เกี๊ยวเลยเด้อบ่เปิด เลาเปิดจักมื้อ เจ้าของ
ติดปรับปรุงวะ
บ่ต้องใส่ถุงก็ได้เพราะว่าอั่น
ถือออกไปเลยครับ
เรื่องเที่ยวไปกิน
บ่ถนัดปานใดถือกินนี่ล่ะ
นี่ปากคนเราแล้ว
เดี๋ยวมันจะหก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ร้อนด้วยใช่ไหม
ครับ ใส่ถุงเดียวก็พอ
อ๋อแค่นี้
ครับอั่นผมร้อนผู้เดียวเพิ่นบ่ร้อนดอก
แล้วให้เราอยู่
อุ้ยเอาน้ำเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าก่อน หืม อู้เจ้าของอ้ายเพิ่นเฮ็ดเหี้ยใส่
อืม
แล้วเช็ด
บ่เป็นหยังดอก
โอ้ขอบคุณครับ
ห้ารายการรวมชิ้น86 บาทเป็นสมาชิก member ด้วยไหมคะ
บ่มีครับ
ไม่มีนะคะ รับเลทานเพิ่มด้วยไหมคะสองห่อ3
บ่ครับเมียบอกว่าบ่ให้เอา
รับมา500 บาทนะคะเงินทอนสักครู่
ครับ
โว้ยเอ้ย
เออ
ได้ไปเลยดิ
เอาไป
414 บาทเงินทอนสแตมป์1บาท 1ดวงนะคะสแตมป์สามารถใช้แทนเงินสดได้นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะของเขากันนะคะ
บาทหนึ่งซื้อหยังได้ครับ
อ่า
บ่ได้แล้วเนาะ เอากดขอโทษครับ
สามารถรับเป็นส่วนลดเครดิตได้
ครับผม โอ้ตั้งใจมากินไส้ซีมีเกี่ยวกับเบิ่งสภาพ
ใช่สามเลยเนาะ
ไส้สามนี่แหละย้อนว่ามาสามเลยได้กินแบบนี้
แต่มาซีสิกิน
เอ้าผมล็อกรถดิ ไอ้กินรสยังไงครับ
หมูสับ
รสหมูสับ
ครับ
ซิมให้น้องไว้เอาอันใดล่ะติ
แดงเนาะ โดนแล้ว แต่น้ำแช่นี่
โอ้หอม หอมมากเลยเหรอ หอมเนี่ย
ไม่ใช่
เอา
ยัง
เอา
น้ำมือไว้ใช้ผม
บ่อยากมาควายออกวิดีโอซื้อด้วยติ โอ้ขอโทษครับ
มึงไม่ใช่บอก
อะไรครับพี่
ไปลงใส่ถุงผม เลยแท้
เออ
เอาทางมือถือมีแก้ว
คือเก่าแหละ
ผู้หอมมากเลยอ่ะเดี๋ยวสิกินข้าวแล้วครับ
หอมมาก
เอาไปแก้วแดงมัน
รสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ ตาคุกกิ้งทาวนะครับ
ยัง
กินข้าวกันครับ
ยังไงมาสามเลย
ฮะ
ยังไงมาสาม
อย่าแย่งหน่อยมาสามเอาแม่
เอาไหม ไปผมใจเลย
บ่เอาแม่ยกแม่
เอาไปได้ไหม
ฮะ
แต่ว่า คนไม่เป็นไร คนจ้างติดตอบทันทีเลย
เป็นแบบนี้เลย
โอ้ยคุยกันได้ เป็นกัน
สปาเกตตีมันจูนองกินเนาะ
หึ
งานมีหนัก
กินแนะนำไม่เห็นไปเปิดไหม
ก็จะได้แก้วไม่ หนัก เสียวก็ด่าปากว่า
เอานี่ละ มันพอดีไอ้เอาว่ามันพอดี
ซ้ำนี่แหละ
มันพอดีกับเฮาไหม ไอ้รัดผมไหม รัดผมอ่ะ
เอ้าเวียนหัว
หันเวียนนั่งนี่บัดนี้เวียนนั่งนี่แม่ โอ้
เวียนหัว
เดี๋ยวกินตัวแห้งมากูไปสองเทีย
อีน่ะ เอื้อนั่น นั่นเหรอ
โอ้ไปแล้วแซ่บกว่ากินก๋วยเตี๋ยว ฟิวมันได้กว่า
เดี๋ยวเจอเขาเลยออกจากร้านแล้วบอกเสียงนะมันนี่
แดกเราครับ โอ้ยแดก น้ำเก๊กฮวย เป็นไง
เอ้า อีดีเดียว ฮะ เนี่ยผมเคยไอ้กินเรื่องผมน่ะ เมียผมกินหอดผมจะไปโทรหาเมียกันเด้อ
จ้า <laughs> ไม่ได้ว่ากัน
โทรหาเมียกัน
ยังเหนียวมันจะยัง
พูดน่ะ ข้าวมันไก่
เอ้า ไอชิบหาย มึงจังเขามันไกลไว้กูอะ
นั่น ข้อยก็คือกันล่ะกับเจ้า
กูบอกสิเหลาเนี่ย แม่มึงมาสั่ง มาถึงข้อมูลทำให้กู
อันนี้ขยะบ่
เออ เดี๋ยวคือแกเบิ้ล
นั่นอันเดียวกันหมดเลย หาข้าวผัดบ่เห็น
โอ้ย
ตากอ้ายเนาะ
ไปทั้งโดนไอ้สัส
บ่แม่นเขาไป คนหลายเขา
จ้า เอา
ตามคน
รีวิวครับพี่รีวิวหน่อย
เดี๋ยว
รีวิวหน่อย
คนก่อนมันฮ้อน
เอากินรีวิวนะบ่
มันฮ้อน
ปั๊บน่ากินนะน่ากินนะครับแต่ตอนนี้ไม่น่ากินแล้ว <laughs> โคเล่แล้วข้าวมันนะ
ข้าว ข้าวอะไรข้าวอะไรจ๊ะ
ข้าวอะไรพี่
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
อ๋อ ก่อนหน้านี้มันน่ากินครับ
ไม่ใช่บ้านเขากินอย่างเงี้ย
อ๋อ คือคนอย่างนี้เหรอพี่
ไม่
ครัวเรียว
โคเรียโคเรียอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ทำอะไรทำธรรมดาเนี่ย
อ่า
ถ้าเจออย่างเงี้ยเมียพี่ด่านะ
อ่า
ผู้ใดเมียมึง
รถแกตาม จะเบรกทำไม
อ้าว โปรโมทพี่โปรโมท
โอ
พี่เปรี้ยว้
ยกำลังสิไปเลยว่างั้น
ยังไม่มีเมียเอาอย่างงี้พี่เปรี้ยวยังไม่มีเมียครับพี่เปรี้ยวฮะ
โสด
พี่เปรี้ยวโสดฮะโอ้
จ้า ขอโทษจ้า
กำลังไปได้เลยว่ากิน
เป็นไงบ้างครับ
ก็ได้อยู่นะ
รีวิวหน่อยหนังเนื้อเป็นไงไก่
ข้าวเป็นไง
ข้าวเป็นไง
นุ่มนุ่ม
นุ่ม
นุ่มๆเนื้ออะไร
ไก่เป็นไง
นุ่ม
นุ่ม
งั้นก็ไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วมั้งน่ะ ให้เหลือ3รสชาติ
ตึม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 
ไอ้ไงเลือกก่อน
ตึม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  สีส้ม จ้ะ
สีส้ม พี่เปรี้ยวเลือกครับ
เอาสีชมพู
โอ้ น้องเอง
อืม
ไปกลับบ้านครับ เดี๋ยว
จำนี่ละจ้ะ
ตามนั่นไป
ตามนี้เหรอ ฮะ ยังก่อน อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย